หน้าเอาละครับเตรียมพร้อมระหว่าง Assassin กับณัฐพล ในรุ่นพิกัดมิดเดิลเวท รุ่นกลางๆครับ80 กิโลหุ่นกำลังสวยๆเริ่มแล้วยกที่หนึ่งเอาแล้วเอาแล้วต่อยโอ้โหเสียงดุมดับโอ้ยใส่อย่างเดียวรุ่นใหญ่ครับ80 กิโลโอ้ลัดคอลัดคอเทยาวโอ้ย ใส่ผู้น้องใส่ใส่ใส่สาวสาวเอาอยากได้สาวเอาสาวสาวสาวโอ้ยโอ้ยโอ้ยผู้แก้ยังไงยังไงโอ้ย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 ต่อยอย่างเดียวต่อยอย่างเดียวแขนแขนเอาดิเอาแขนแขนเอาหัว ลำตัวโอ้ดีดดีดดีดพยายามดีดต่อย ดีดดีดพยายามดีด ณัฐพลพยายามดีดณัฐพลพยายามดีด ต่อยใส่อย่างเดียวครับ Assassin สมชื่อจริงๆทุบโอ้ยสมชื่อจริงโอ้โหต่อยอย่างเดียว ไม่ ยังได้อยู่ยังได้อยู่รัดคอครับ โอ้ เอาครับรัดคอ ยังไม่เต็มสูบยังไม่เต็มสูบ ยังไม่เป็น เอาพลิกได้ครับโอ้โหณัฐพลพลิกได้เอาบ้างแล้วเอาบ้างแล้วเอาคืนบ้างแล้วทบต้นทบดอกหรือเปล่าทบต้นทบดอกหรือเปล่า เดี๋ยวก่อนพักก่อนใจเย็นต่อยบ้างทบต้นทบดอกหรือเปล่าขึ้นได้แล้วทุบทุบเอาดิเอาดิเอา มาใส่ ต่อยโอ้โห มันหนักมาก ต่อยแล้ววี มันมาก กดคอครับกดคอ กดคอพยายามที่เป็นฟอนต์ในกระชกต่อยเอาพี่เอาต่อยบ้าง แก้การยังไงยังไงพลิกหนี โอ้โห เอาแล้วเอาแล้วณัฐพลคืนบ้างแล้วคืนบ้างแล้วคืนบ้างแล้ว ยังรัดคอกันอยู่ครับ จะทุบไม่ทุบทุบไม่ทุบทุบแล้วโอ้ยพลิกได้พลิกได้ Assassin พลิกได้ เอาครับมาแล้วครับ ดันดัน นะและณัฐพลยังใช้การ์ดอยู่นะครับเป็น close guard คู่นี้สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เครื่องดื่มตาสิงห์
ขาล็อกเลย
ยังอยู่ในการ์ดอยู่ครับ Assassin ยังอยู่ในการ์ดโคศกต้องสแกนดู เอาที่เอา ทำอะไร เอาละทีบโอ้ยได้มาออกไม่ออกออกไม่ออก triangle ครับจะเป็น triangle ครับณัฐพลจะ triangle แก้กันไปหมุนกันไปหมุนกันมา กอด กอด
10 วิหมดเวลา
10 วิจะหมดเวลาใกล้จะหมดยกแรกแล้ว ยังไงยังไงใส่กันอยู่นั่นนะ กอด หมดยก